กองทัพยูเครนได้ทำการส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซียและรัสเซียก็โจมตียูเครนด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 5 พฤศจิกายน 2025 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 4 และ 5 พฤศจิกายน 2025 กองทัพยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญในรัสเซีย และในพื้นที่ยึดครองชั่วคราว โดรนถูกปล่อยออกจากฐานในยูเครน มันพุ่งทะยานตรงไป เมื่อมันบินผ่านไปยังออริออล ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้มีการเปิดฉาก ใช้ปืนระดมยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน เสียงปืนต้านอากาศยานดังระงมไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านในพื้นที่ต่างลุกขึ้นมานั่งดูและติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวชาวบ้านในท้องถิ่นออริออลประเทศรัสเซีย มีเสียงโดรนบินเข้าไปในออริออลจากนั้นก็มีเสียงปืนต้านอากาศยานดังระงมไปทั่ว ก็เกิดจากการที่ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพยายามที่จะยิงสกัดกั้นโดรนครับ หลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ไม่มีการรายงานแน่ชัดว่าโดรนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ตรงไหนหรือไม่ แต่ว่าโดยทั่วไป ในช่วงที่ผ่านมาออริออลจะเป็นเมืองผ่านของโดรนครับ แต่ก็มีรายงานว่าโดรนก็พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในออริออลด้วย และมีรายงานด้วยว่ามิสไซล์ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในออริออล มีแสงสว่างวูบวาบเป็นระยะระยะเกิดขึ้นบริเวณโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในออริออล คาดว่าแสงสว่างวูบวาบที่เกิดขึ้นคงจะเกิดจากการที่โดรนคามิกาเซ่หรือมิสไซล์ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าวครับ ก่อนหน้านี้โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนก็เคยพุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าและผลิตพลังงานความร้อนในออริออลครับ นี่เป็นครั้งล่าสุดที่มีรายงานว่ามิสไซล์ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าว หลังจากนั้นมีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังวลาดิเมียร์สกายาประเทศรัสเซีย โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเจาะจงไปที่สถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าในวลาดิเมียร์สกายาซึ่งเป็นสถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าจำนวน 750 กิโลวัตต์ ก่อนหน้านี้สถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าแห่งนี้ก็เคยถูกโจมตีครับ นี่เป็นครั้งล่าสุดที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่สถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าวลาดิเมียร์สกายา นั่นเป็นเสียงการรัวปืนต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียที่พยายามจะยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนในวลาดิเมียร์สกายาครับ นอกจากนี้มีรายงานด้วยครับว่ายูเครนยังได้เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียซึ่งอยู่ในยูเครน นี่เป็นจังหวะที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนบินเข้าไปในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย หลังจากนั้นทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้ปืนยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนครับ ทหารรัสเซียได้ทำการรัวปืนเข้าใส่โดรนของยูเครน ทหารรัสเซียได้สาดกระสุนเข้าใส่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครน ซึ่งการยิงสกัดกั้นนั้นดูเหมือนว่าจะมีการยิงสกัดกั้นกันอย่างหนักใช้กระสุนปืนไปหลายนัด ยิงไปหลายนัดจนทำให้ปืนของทหารรัสเซียนั้นควันขึ้นเลยทีเดียวครับ ที่มีควันออกมาจากปืนนั้นไม่แน่ใจว่าเกิดจากการใช้งานอย่างหนักหรือว่าเกิดจากกระสุนระเบิดในลำกล้องก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าคงจะใช้การไม่ได้สำหรับปืนกระบอกนี้ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้ตั้งข้อสังเกตว่าทหารรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนอย่างหนัก จนทำให้ปืนใช้การไม่ได้ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ